สองซาวปาย คิดได้ไปเป็นครับ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็นเด้อพี่น้องป้องปาย พ้อกับบ่าวทิอีกแล้วครับมื้อนี้ก็สิมาอ่าน มานำเสนอบทกวีหรือว่าคำแต้มเนาะ เป็นภาษาของความฮักความรู้สึกในใจเนาะที่ถ่ายทอดออกมาโดยใช้ถ้อยคำภาษาอ่าเป็นสื่อเนาะก็คือเก่าพี่น้องก็สิมีพากย์ไทยนะครับมีพากย์ไทยแล้วก็พากย์ลาวนำพากย์ลาวยังซุ่มเด้อพากย์ลาวบ่าวทินี่แหละ ไปฟังกันครับมื้อนี้ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับดอกเกี่ยวกับหน่วยบักแตงเด้อบักแตงบักแตงกวานะเอ่อเปรียบเทียบความหมายเกี่ยวกับผู้ตื่นอยู่ว่าซั่นอืมสิเป็นแนวใดนั่นก็ไปชมกันเลยครับไผตื่นไผบ่ตื่นไผหลับอยู่ไผตื่นอยู่ไผตื่นอยู่ตลอดเอาไปฟังกันพี่น้อง
กดติดตามกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวทิแน่เด้อ
ผู้ตื่นอยู่ ใครบ้างค้นลงไป เปิดใบบังค่อยแจ้ง ไขที่ข้องค่อยโล่ง เฉลยคำตอบดวงตะวัน เธอบอบบางบำรุงเบิกบานมิเผลอตน นั่นแมลงหิวจัดก้มกัดกินญาติมิตร เธอตื่นอยู่ เพียรพร้อม วันคลาดแคล้ว คืนเตรียมสู้ใกล้มัจจุราชทางรอดแนบข้าง ผลน้อยๆเติบตนขึ้นแทนแสงสวดสาธุการส่องใสสอดสารกังวานโลกมอบอิสริยยศขณะมือเยาว์ปลิดไปปลื้มทางหอมไผแน่คนเปิดอุ่มใบไขแจ้งม้างที่ของที่ข้าตะเว้นตอบคำถาม เจ้าผู้คิงบางเอ้ย ม่วนโพด สิหลงคาว เบิ่งดู แมงหิวพะโล้ กัดกินพี่น้อง เจ้าผู้ยังหูตื่น วันคืนงามคอง พร้อมต่อสู้ ทางยังมีลมหันใจ หน่วยน้อย ค่อยสูงใหญ่ แสงสวดสาธุ มิ่งมหาผลานั้น มือเด็กน้อย ปิดไปกิน ครับก็ผ่านไปแล้วพี่น้องครับสำหรับ ผู้ตื่นอยู่ หรือว่าผู้ตื่นอยู่ตลอดอ่าผู้ตื่นตลอดเนาะอ่า บ่าวที่กะ ได้แปลงเนาะจาก บทกวี อ่า ค้อนเป่าเนาะภาษาไทยก็แปลงมาเป็น อ่าคำแต้มเนาะบ่าวที่ใช้คำว่าคำแต้มเด้อ อ่าอาจสิบ่ได้เก็บมาทุกความครับ ก็เอาเฉพาะนะ อ่าตามลีลาภาษามันมันก็ต่างกันสองภาษาเนาะเออ จั่งใดก็ ฝากพี่น้องเด้อซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เออจั่งใดก็อยู่เป็นหมู่กันเนาะอ่าเป็นพี่เป็นน้องอยู่ดีสำบายเด้อคิดได้ไปเป็นคิดได้ไปเป็น